นะคือพูดเยอะกว่านี้ไม่ได้ ตอนนี้ผมก็ โดนปิดปากไปเยอะแล้ว
คุณบอยมีความสัมพันธ์อะไรกับชุดจับกุมถึงได้เข้าไปมีบทบาทในการเข้าไป
เขาเขาเขาเป็นมือเคลียร์บอยเป็นมือเคลียร์มือหน้าเสือมือประสานงานใครมีคดีใครมีอะไรนะบอยก็จะได้มีค่าหิ้วมีค่าเปอร์เซ็นต์นะครับ เว็บพนันเนี่ยแต่ละเว็บเนี่ย มีรายได้มาก นะครับแต่รายนี้เนี่ย จะมีเอาทั้งรายระยะยาวมีรายเดือนด้วยมีหุ้นลมด้วย ไปบีบ พ่อ นะไอ้เป้นะอ่าเพื่อจะได้เงินเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นคือวิธีการอย่างนี้จริงๆเนี่ยผมพูดให้ฟังนะ การจ่าย สวยเนี่ย ค่าความรักเนี่ยจริงๆมันจ่ายพอประมาณมันรับกันอยู่แล้ว อย่างผมอ่ะผมทำธุรกิจน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าผมก็ยินดีอยู่แล้ว ยกเว้นว่าโดนมากเกินไป ในบอยเนี่ยถ้าเอาไปสักห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบล้านก็ยังพอทำเนา นะถ้าบีบมากๆไป คุณก็จะเห็นกรณีแบบนี้ซึ่ง ซึ่งผมเชื่อว่า ต่อไปคงจะเป็นบทเรียนให้กับตำรวจ นะครับ ว่าไอการเอาเนี่ยก็พอสมควรแล้วก็จะมีตัวคัดเอาก็คือนายบอย นายบอยเนี่ยจะเป็นคนสำคัญ ถ้าตำรวจได้ตัวมาหรือมามอบตัว แต่นายบอยนี่ก็เป็นบุคคลที่ไม่ธรรมดา ซึ่งในวงการตำรวจภาคตะวันออกก็รู้จักดีตั้งแต่สมัยหลวงตู้สมชายแล้วครับคือคือคือคนที่จะทำงานหน้าที่นี้
ที่งานอ้าว
ก็ต้องรู้จัก นะผมเรียนอย่างนี้แล้วกัน นะ อาจจะทำหน้าที่นี้ก็ต้องเป็นคนที่ไว้วางใจ อ่าของตำรวจด้วยกัน ใครจะอยู่ดีๆจะไปคุยจะไปหิ้วเงินจะไปเอาอะไรประสานงานให้โดยที่ตำรวจไม่รู้จักก็คงจะลำบาก ดังนั้น นายบอยนี่ก็คงจะรู้จักกับตำรวจนะครับ แต่ว่านายเป้เนี่ย คงจะโดนเยอะ ผมเนี่ยมัน อยากจะเลิกอยู่แล้ว
แต่คุณชูวิทย์ก็ออกมาแฉเนื่องจากโดนเยอะเหมือนกันในช่วงนั้น
ถูกต้อง เพราะฉะนั้นผมบอกไงว่าถ้าเอากันพอควรเนี่ยทุกคนมันพร้อมจ่ายอยู่แล้ว ทุกคนพร้อมจะจ่ายผมก็ยินดีที่จะจ่ายหรือว่าทุกคนพร้อมจะจ่ายแต่ว่าถ้ามากเกินไป ทำถึงขนาดว่าตัวเขาอยู่ไม่ได้ มันก็จะกลายเป็นตอร์ปิโดอย่างนี้แหละพุ่งชนซึ่งเกิดความเสียหาย
แต่แต่คุณชูวิทย์เองไม่มีใครมาบงการออกมาแฉด้วยตัวเองแต่คุณเป้เนี่ยออกมาแฉเนี่ยแสดงว่ามันต้องมีตัวบงการให้คุณเป้ออกมาแฉ
ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นต้องเข้าใจนะ ผมพูดอะ ผมไม่อยากจะทำตัวเป็นพระเอกมาพูดตัดสินเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องของผม เรื่องของผมก็เยอะอยู่แล้ว ไอ้เรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องของผม ผมพูดแล้วแค่ว่าตำรวจเป็นโจรโจรเป็นตำรวจ นะเรื่องอื่นเนี่ยมากกว่านั้นน่ะผมก็ไม่อยากจะพูดผมไม่ทราบเลยครับเพราะว่าผบตรก็คงจะต้องมี อ่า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 กตลมี ผู้ใหญ่มีหลายๆคนพิจารณา ผมไม่ขอยุ่งเกี่ยวด้วยเอางี้แล้วกัน ผมพูดได้แค่นั้น ผมเกี่ยวผมพูดได้แค่นั้นผมพูดจากความรู้สึกของผมเพราะว่าระยะเวลามันใกล้ ก็อาจจะต้องมีเรื่อง เรื่องในการที่จะแข่งขันแล้วคุณก็รู้ว่าในวงการตำรวจแตกต่างจากวงการทหาร ที่เขาขึ้นมาตามสาย แต่วงการตำรวจนั้นอาจจะมีอะไรที่มากกว่านั้น ซึ่งผมเองก็ไม่ขอไม่ขอพูด ตัวผมเองก็ คือเรื่องนี้มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผม แล้วก็ไม่ได้เกี่ยวกับประชาชน นะครับ มันเป็นเรื่องภายในขององค์กรเขาเอง บอยนี่ บอยใหญ่กว่าเยอะ บอยใหญ่กว่าเยอะแล้วบอยก็มีรู้จักกับตำรวจเยอะ นะครับ เอ่อเอ่อหลายสิ่งหลายอย่างที่บอยทำไป ในอดีตทุกคนก็รู้นี่ครับ ชื่อเสียงในบอยก็ไม่ใช่ว่าไม่มีใครรู้จัก น่าเห็นใจนะครับ คือ ตำรวจเนี่ยเป็นองค์กรที่เซนซิทีฟเพราะอยู่ใกล้ชิดประชาชน การที่มีเรื่องแล้วมาสัมภาษณ์ผมแล้วผมก็ไปถล่มซ้ำ มันก็จะรู้สึกว่าไม่ค่อยดี ด้วยความรักและเคารพ ตำรวจทุกคน ตำรวจดีๆมีอีกเยอะครับ การแข่งแย่งการต่อสู้ ตำแหน่ง ก็เป็นเรื่องปกติแต่การต่อสู้แข่งแย่งตำแหน่งเพื่อไปหาผลประโยชน์อันนี้สิครับผิด ซึ่งผมหวังว่าในรัฐบาลชุดหน้าคงจะแก้ไขปัญหาของตำรวจในจุดนี้ด้วย